ป่าเปะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม
ดงบะเนเด้อ ปะตนาปะตะลวงปะแนอัน
ช่องกวยอาเจียงพายแก้วสักใบ
วันละงานสะดวกสบายครบอย่างเด้อ
ยืนจานช่วย
อ่า
อืม
สวัสดีแฟนคลับ
เยอะเยอะเยอะนะ
โอ้
ทุกท่านนะคะ
ตะเวน
ยป่วยเนี่ยก่อนเจ้าส้มจ้าก่อนเจ้าพี่ไปก่อนเจ้าวอลบันเจ้ามาเจ้า
วันนี้เป็นพิธีการสำคัญนะคะ อ่าเราจะมา
จานช่วยส้มจ้า
เด้อไง
เส้นบอก
ก่อนเจ้า
แน่นำพิธีว่า
กล่าวศาลปู่ตานะคะ ปู่ตา
เปิดป่าเปิดขออนุญาตจอยกัวจะกัวดูดีแล้วบ้านยี่สิบล้านจะกัว
ตายายนะคะ เหมือนกับเปิดทางนะคะ วันนี้เราจะทำพิธี
ดีแล้วก็แต่มันจะอนุญาตกัวจะกัวเปิดตนาเปิดทางอันสะดวกสบายเด้อสแน่เด้อ
เปิดป่า นะคะ บ้านยี่สิบหลังของเรานะคะวันนี้
นี่เฮ้ย
ก็
เออ
ก่อนอื่นต้องมา
เจ้าเจ้าตะโกเจ้าก็เดือดเดือดลามากี่เฮ้ย
ว่างานไงเนี่ยอันสะดวกสะดวกสบายลุล่วงเด้อตลอดปลอดภัย
ขอจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คุ้มครองนะคะ
ว่าแล้วสแน่ก็อัน
ศาลปู่ตานะคะให้เปิดทางให้มีแต่ความสุข
กลัวจะออดจะไงจะงามเด้อบ้านแน่
ความสงบร่มเย็น
อันซุ่มเย็น
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ
ร่มสิ่งอ่อเด้อ
สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้หมดไปนะคะ
เออ
แกมอเข้ามอกลับเอ้ย
อ๋อเดี๋ยวสักพัก หมอเท่านะคะ ตาบุญมา
มอนเปิดเบย
ก็จะมาทำพิธี
กลัว
เปิดป่าให้นะคะ ทุกท่าน
อีปาจะกลัวเบิดมาวังก็ได้ก็ก็ได้จะกลัวบ่แน่
เจ้าเด้อก่อนเจ้าวันน่ะสมมาตรปรารถนาครบอย่างครบแนวเด้อ
ปันเจ้าจะพึ่งจะอาศัยจะ
เออ
ลูกหลานมาขอพึ่งพาอาศัย
ลูกหลานก็บ่เป็นหยังดอกลูกหลานดีมากเมื่อเลยลูกหลานฮักแม่งเพิ่ง ปัญญาในคันคันอยู่
หลังจากที่เรา เส้นบอก เจ้าที่เจ้าทางนะคะศาลปู่ตาแล้วนะคะ ก่อนจะทำพิธีเราก็อุ้ย ทานข้าวเช้ากันนะคะ ทุกท่าน เพราะว่างานจะเริ่มเก้าโมงนะคะ อันนี้คือของที่เราเตรียม ไว้เส้นนะคะนี่ มีหัวหมู มีไก่ข้าวต้มนะคะ มากมายหลายอย่างนะคะ อ่าผู้เฒ่าผู้แก่พี่ๆน้องๆ ทานข้าวปลาอาหารเช้ากันนะคะ กับข้าวของเราวันนี้ แกงไก่นะคะ อาหารบ้านๆนะคะ อ่าแกงไก่ ใส่หยวกกล้วยนะคะ อ่าฝีมือคุณย่า งานไหนงานนั้นเลยฝีมือคุณย่านะคะ
สวัสดีค่ะ
ย่าทำอะไรให้ทานวันนี้
วันนี้แกงไก่ใส่หยวกกล้วย
อ่า ก็มีทั้งข้าวสวยข้าวเหนียว นะคะข้าวสวยข้าวเหนียว อ่า ทานข้าวทานปลาก่อน จะทำงานนะคะ ทุกท่าน ขอให้ พิธีการนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ
แกงไก่ตั้งแต่ตีหนึ่งเด้อในแซ่บแซ่บกันกินเด้อ ยายนี่แหละ
โจลออกมาออกมาออกมา
แต่ตีหนึ่งนึ่งข้าวแกง
สัตว์ดอกแกเออสัตว์ดอกแน่ๆกี่เฮ้ยดอกกี่เฮ้ยเสบียง นกยาเสบียง บอยเจ้าบอยไม้ดูดื่ม
โอ้ตุงกีจะเบี้ยงบ่ตา
นะอาจจะว่าเหมือนหบอาหารของกี่กี่ที่เลยแค่นกกี่ตื้อสารไอ้พระเจ้หนังประกำ วิรุจำ จำจำทุกเพื่อเจ๊ป่าเธอก็เลยโจเลยรูด
ว่านางจะงัดแล้ว
นะคะ คิดทำอะไรก็ขอให้สมหวังดังตั้งใจ ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ท่านใดที่ได้รับชมคลิปนี้แล้ว อ่าคุณยายบอกว่า ผูกไว้แบบนี้แล้วสามวันนะคะ ถึงจะเอาออกนะคะ สามวันนะคะทุกท่าน
เราคุยเยอะพอได้แต่ละคุยคุยเวลาบนมันมาเฮ้ยบลอเออจังหวะมันแต่ตอนนี้นะ
สาธุสาธุ
อืมปะตะกอนเท้านี่เออ กำลังละมันช่วยตะกาแล้วมันเฮ้ย จบการโดนเข้า
ชายผ้าถุงที่ผูกไว้ที่ขานะคะ
จบการเฮ้ย
จะเก็บไว้สามวันนะคะ ถึงได้เอาออกนะคะ
ได้จิต
อ่าฉากนี้เป็นพิธีการ อ่า ไปคล้องช้างป่านะคะ ทุกท่านคล้องช้างป่า เข้าป่าแล้วนะคะ เชือกแรกก็คือ พ่อพลายสีทับไทย พ่อพลายทองคำ แม่ใหญ่ทองคูณนะคะ อ่าพิธีนี้เป็นการจำลอง คล้องช้างป่า อ่าพิธีการสำคัญนะคะ ทุกท่านพิธีการเบิกป่า เบิกป่าตอนนี้เรามาทำกัน ทำพิธีกันที่ป่านะคะ อ่าอยู่ข้างๆโรงพยาบาลนะคะ ข้างๆโรงพยาบาลช้างของทาง คชนาจักรสุรินทร์นะคะ ทุกอย่างที่ทำนะคะ ทุกท่านก็คือสมมุติ สมมุติการคล้องช้างแบบเสมือนจริงมากที่สุดนะคะ ให้มากที่สุดทั้งพ่อควานทั้งอุปกรณ์ในการ อ่า คล้องช้างป่านะคะ แล้วก็มีการเส้นกล่าวบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ให้เปิดป่าในครั้งนี้ อ่าให้ลุล่วง สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ผู้หญิงเราจะขออยู่ห่างๆนะคะ ทุกท่าน ครับที่เห็นนะคะ ก็คือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ก็ ชาวบ้านยี่สิบหลังของเรา พร้อมเพรียง พร้อมใจกันนะคะทำ ทำแล้วสบายใจนะคะทำแล้วขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
บึนตุ้มเยอะไป เออซาเลย
แม่ใหญ่หวงกินมากค่ะทุกท่าน เข้าป่าก็กินอย่างเดียวเลย สมุนไพรนะคะ ช้างสมัยแต่ก่อนก็กิน ใบไม้ใบหญ้าสมุนไพรแบบนี้นะคะ ทุกท่าน เออ ดึงใหญ่เลย อ่านะคะ ทีนี้ก็เอาอุปกรณ์นะคะที่บนหลังช้างนะคะลงมานะคะ ก่อนที่จะไปคล้องช้าง อุปกรณ์ที่ใช้ขึ้นบนหลังช้างก็จะนำลงมา แล้วก็เส้นประกำบอกกล่าว อ่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าหนองคลองบึงว่าจะทำพิธีคล้องช้างนะคะ ให้การนี้สำเร็จนะคะสำเร็จลุล่วงนะคะ ให้คล้องช้างแล้วก็พาช้างกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าการคล้องช้างสมัยก่อนเป็นพิธีการที่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสี่ยงเสี่ยงภัยอันตราย มันการเสี่ยงภัยอันตรายมากนะคะทุกท่าน อ่า ก็จะทำพิธีบอกกล่าวนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่ใหญ่ของเรา ไปไหนก็ชิลมากนะคะ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่จะไปตรงไหนก็ชิลมากนะคะ
เดี๋ยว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 
ดูถูตัวอีก
โอ้ยแม่
ว้าวอ่า พิธีการนี้ก็คือเส้นนะคะ เส้นตามบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
บ้านก็ไม่สวย คุณหนังนกอืมไม่ออกนะไม่ออก
เทียนเพื่อไอ้ใบมาทุบจ้องโค้งมองเทียนเนี่ย
คือแม่ใหญ่ของเรานะคะ ถ่ายคลิป ไม่ได้ไลฟ์หรอกถอยแม่ใหญ่ถอย
ยังไงไปหาพ่อควานนู่น
นอนอันเดาะไปไงด้วยจิความหมาย
ถ่ายที่ไม้นั่งจอกรคือ
คืออยู่ควานไม้เจ้า
คือ คืออะไรครับ
คือกลวย
กลวยก็กวนกลวยนะครับกลวยแท้
กลวยแท้
กุยป่ากุยดง
กลวยแท้นี่พูดภาษาเขมรไม่ได้นะกลวยแท้ๆเลย
เอาแล้วเขมรป่าดงแปลว่า
ก็ <laughs> ไม่ทราบถอยพึ่งเลย ไม่ไม่ถอยถอย
มือล่องเท่า
มา
เอาเอาเอาตอนนี้
ถอยอาวุธที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่อนยุ่ง
ถอยถอย
ไง นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า
ถอย
อ่าเข้านี่อ๋อเข้านี่ ก็จะอลาเตละยิงนันใจเนาะ
โอ้ย
ลาเตละยิงก็จะ จะครบยางครบแนวให้คนนี้ก่อนช่วยก็ว่าวิ่งก็ เออ
ฝนตกครับฝนตกฝนตก ฝนตก
อ่าก็ลองซะเนี่ยลองเนี่ยเออลองว่าตั้งลูกเท่าก็แก้กับว่าลองลูกก็ลองก็ว่าเรื่องที่ต้อง
เดี๋ยวปิดจอ
นี่สั่งคนหุ่นเท้าแล้ว สมจากก่อนอาจารย์นุเท้าประกำนุเท้าเบียนดำเบียน
ว่าเรา เนี่ยยังปะ ปลาเออเนี่ยอ่อนคนทั้งเจ้าไอ้กลัวจะออกสปอ
เออก่อนเจ้าก็สอบก็สอบ
คุณะคุณะตั้งอาเจียงตั้งกล้วยเอ้ยเอาน้ำตั้งมึงเกิดก้อนกันก้อนกันเจ้าคุณะคุณะ
สาธุเด้อ
เออกล้วยก็อ่อนเกิดก้อนนึงอาเจียงอ่อนเกิดก้อนนึง
ขอให้สุขสมหวังนะคะให้มีแต่สิ่งดีๆ
เอออันก็ย่างเจ้
เออ
เปิดโชค
ว่า
เฮ้ย
เปิดลาภ
นะอยากบึนก้อนบึนเจ้าเนาะอืม
เออเนาะว่านา
ก่อนเจ้าก็อาเจียงอาเจียงยังไงหกลำกลำหัวหน้าบักคำมาคูหน่อยคำมาคูเด้อ
เออหัวหน้าบอกก็มากู้หน่อยก็มา
ขอให้
เออเนาะ
กู้แล้วก็มากู้เจ้เออ
ชาวบ้านนะคะ ยี่สิบหลัง ทั้งควาน ทั้งช้าง ให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น
เออลงไว้ลงไว้นั่งวัน
นะคะ เปิดโชค เปิดลาภ เปิดสิ่งดีๆ เปิดสิ่งมงคลเข้ามานะคะ รับสิ่งดีๆเข้ามา อ่า สิ่งไม่ดีก็ขอให้หมดไปนะคะ ต่อจากนี้ไปให้มีแต่สิ่งดี
กองเงินกองทองเฮ้ย
เออเธอเดี๋ยวต้องมันต้องต้อง
ๆเงินไหลกอง ทองไหลมา สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ทั้งควาน ทั้งช้าง ฮะ
รอจี้ตำเจียตัวเจียก้น
เออ
ดีเข้ามานะคะ พี่ติ๊กจะเอาครัวทุกสิ่งทุกท่านนะคะ
เท้าแล้ว
โอ้เท่า
วันแล้วก็มาแค่เนอะ
มักเวแล้วมองเอ้ยเท่า
บอดบอยเฮ้ยไปเท้าแล้วบอดเอ้
ไอ้มึงนี่ก็
เออ บอดเอ้ไม่เฮ้ยไม่ไปตอบประตูทำเชี่ยเลย
แล้วก็ซอยอะไรนะเต
อ่ามาเรียกมาเชิญแจ้งเรียก้มาเชิญจ้างใจจ้างชูจ้างชอบต้มชัวดูเจ้าป่าเจ้าเขาจะดงก็ได้ เออก่อนเจ้าโจก่อนมาใส่บางปะเนก่อนแงบเงี้ยมือมือก็ได้โชคได้ชัยวันหน้าก็สมมติมาปรารถนาครบยางครบแนว
เออทำทำตื่น
อ่ะบนนาบอกกับพระจีให้เนาะ
อืม
พระมาบนนาอ้อมบุจู
ทำไมแปะเดินเด้อ กระดับละกัน
เออ
พิธีการตรงนี้ก็จะ
เฮ้ย เดินบัว
เสี่ยงทายด้วยคางไก่อีกรอบนะคะทุกท่าน
ตาบอกลงแล้ว ก็จะทำดีนิ่งก็ต้องจะดูท่านี่
จะเสี่ยงทายด้วยคางไก่อีกหนึ่งรอบนะคะ
เออ
บอลชุน
ทายนึกว่าหมอ
เด้อ
อ่า
นี่
ทางไก่สวย
สวย นักเงินนักทองนักลูกนักสร้าง ลูกสร้างลูก
เดี๋ยวจะมีลูกสร้างลูกสร้างหน่อยลูกคนหน่อยออกมาอีก
กันต่อชุดเท้า
ขอให้ได้ลูกคนน้อย
เท้า เท้าอย่าตันต่อชุดเด้อ จะตัวอย่าตันต่อเด้อพี่
ครับผมเสร็จแล้วครับ
กลางคืนนี่นะสะอาดก็บน แต่จะไปจะลงดะอันนั้นยายคิด เออ เออ
ไอ้คิดแล้วแต่ลือกูตู้แล้วก็เผาลุกจุลุกเห็นเนาะได้เรายอดวัวเนาะนวัดวัว
เออเนาะอย่าเอาดุ้งเนาะ กันดาไม่เล่นลบบ่แน่เท่เนาะอย่าเอาดุ้งเนาะ
อืม <laughs> โอ้
ปิดระบบ
ยัง สีแดง
แน่เลยความ
แบตเตอรี่ตัวไหนมัน
อ่านะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะก็เป็นพิธีการเบิกป่านะคะ ของบ้านยี่สิบหลัง วันนี้พิธีการก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นะคะ อ่าคางไก่ทุก ทุกที่นะคะสวยงามมากนะคะแสดงถึงสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านยี่สิบหลังของเรานะคะ อ่า เป็นกำลังใจให้ชาวช้าง ซุ้มยี่สิบหลังของเราด้วยนะคะพ่อพลายทองคำ
ครับ สวัสดีครับผม
อ่า ค่ะให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ
สาธุ สาธุครับ
ทุกคนทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะแม่ใหญ่ทองคูณ อ่า มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ พ่อใหญ่สีทับไทย อ่าพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์นะคะคลิปนี้นะคะ ฝาก กดไลค์ กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องกูอาเจียง พลายแก้วศักใบ สวัสดีค่ะพี่ไม้
ครับสวัสดีครับ
อ่าวิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานสวัสดีค่ะ